สวัสดีครับนี่คือโปรแกรมตัวที่3หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับ Syntax หรือว่าเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ของภาษาจาวาสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ที่เราบอกว่าโอ้เข้าใจแล้วหรือว่ารู้แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องหัดเขียนโปรแกรมนะหรือเราเรียกว่าプมグラ밍วิธีเขียนเป็นยังไงนั้นด้วยเหตุน,นี้เราจรึงมา เขียนโปรแกรมเยอะๆนะครับดังนั้นใครที่สนใจจะว่าถ้าอยากเก่งจวาวาก็ต้องไปหาโจทย์ไปพลิกตำราไปดูำตำราไปดูโจทย์ของคนอื่นแล้วก็หัดเขียนเยอะๆนะครับก็จะเก่งขึ้นเป็นคนที่มีทักษะดังนั้นโปรแกรม3หรือโปรแกรมทุกโปรแกรมที่มีอยู่ในวิดีโอเนี่ยมีก็เพื่อขึ้นมาที่ให้เชนเห็นว่าเปิดโอกาสให้เกิดการฝึกฝนถ้าได้ฝึกฝน เราจะเข้าใจว่าเออตัวเองนั้นเนี่ยมีความคืบหน้าหรือสามารถที่จะเขียนโปรแกรมแก้ไขปัญหาหรือคิดเป็นคิดแก้ไขโจทย์เป็นหรือเปล่านะครับดังนั้นโปรแกรมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะยากโปรแกรมนี้ง่ายๆนะตัวอย่างนี้ง่ายมากแต่ว่าก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ลงมือทำนะไม่ใช่มาเปรียบเทียบความเก่งหรือไม่เก่ง ครับดังนั้นเรามาฝึกฝนกันดีกว่าสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะที่มีชื่อว่าตัวนี้นะครับโปรเจกต์ project ขึ้นว่า compare เอาเขียนคำว่า compare ผิด compare ตัว m นะครับ compare two number เราจะเปรียบเทียบ2 number หลังจากนั้นสร้างโปรเจกต์นะชื่อโปรเจกต์ของเราชื่อว่าอะไรครับโปรเจกต์ project อะไรก็ได้ที่ชื่อตั้งมาผมตั้งว่า com java low p r o g r a m m i n g i x g m x l m p r o p r o m 3นะใช้คำว่าโปรแกรมมิ่งเนื่องจากว่าเราเน้นเพื่อให้สื่อสารเห็นว่าเรากำลังฝึกเขียนโปรแกรมถ้าเราไม่อยากจำเราไม่อยากใช้ความจำซึ่งจริงๆการเขียนโปรแกรมไม่ควรใช้ความจำเราต้องฝึกทักษะเอาละแล้วก็สร้างคลาส ขึ้นมาชื่อว่า compare two numbers หลังจากนั้นสร้างไม่ต d ด main ขึ้นมาแล้วก็เตรียมพร้อมสภาพเริ่มต้นนะครับการเปรียบเทียบ2ตัวเลขเนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากมากเอาละถ้าใครหน้าต่างไม่พร้อมนะก็ปรับหน้าต่างก่อนก็ได้จะสังเกตเห็นว่าผมอยู่ในะจะว่า perspective ตัวนี้นะจะว่า perspective มุมมองของ Java ก็เปิดมาหลังจากนั้น m i n i m i z ์ด้านข้างลงไปแล้วก็ m i n i m i z ์ด้านล่างลงไปเป็น View ทั้งหลายส่วน View ที่อยู่ทางด้านซ้ายผมเอาคอนโซลมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวก็กำลังจะดูการแสดงผลที่นี่โอเคเอาละเมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มเลยแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับเราจะรับข้อมูล2ตัว มาจากทางคีย์บอร์ดเราก็คิดถึงว่าอ๋อเราต้องใช้คลาส s แกน n นอรและต้องใช้คลาส system. in เพราะว่า system. จุด in นั้นนะ่ะเป็นมันเป็น input stream เป็นสายนำ data เข้ามาทางคีย์บอร์ดนั่นเองอ่ะเริ่มเลยครับ Scanner นะให้ชื่อว่า my scanner ก็ได้ Scanner System.in โ okay. อเคจะเห็นว่ามันเป็นสีแดงที่เป็นสีแดงเพราะเราไม่ได้ Import Class จ Java เข้ามาดันั้นถัดจาก Package เราจะ Import การ Import ก็คือการที่จะไปเรียกใช้ Class ที่เราต้องการอยากใช้ในที่นี้ก็หมายถึง s c a n n e อนั้น คำว่า import จริงๆหมายคาว่านําเข้านะแต่ก็หมายที่แท้จริงก็คือว่าเราไปเรียกใช้เราไม่ได้นําเข้ามา,าจริงๆโอเคแต่เราไปเรียกใช้มันนะหรือว่าไปโหลดเอามาใช้ก็ได้เอาละเรื่องนั้นก็เอาไว้ศึกษาต่อไปก็ลก Java. แล้วกัน import java.util แล้วก็ scanner เ,นะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะแสดงทางคอนโซลเนะพราะถ้าเราไม่แสดงทางคอนโซลสมมุติว่าเป็นแบบนี้เซฟแล้วก็รันถ้าเป็นแบบนี้นะสตาร์ทแล้วก็เอนแบบนี้เนี่ยหรือว่าสตาร์ทเสร็จแล้วไม่ได้บอกให้เราทำอะไรเราก็คงไม่รู้ทำอะไรใช่ไหมครับ ก็คือโปรแกรมไม่ได้สื่อสารกับเราดังน,นั้นเราต้องสื่อสารบอกว่าอ่ะมันอยากจะให้เราทําอะไรป้อนตัวเลขเราก็ต้องมันก็ต้องบอกว่า่าสั่งให้เราใส่ข้อมูลเข้าไปนะถึงจะดีโอเคดัง okay. น,นั้นเราก็มาแสดงทางคอนโซลว่า Enter to number Enter to number ซึ่งตอนนี้แหละเราก็จะเอาตัวน้ำหนึ่งเนี่ย my scanner เนี่ยเราจะเรียกใช้เราจะเรียกตัวเลขที่อยู่ในหนึ่งบรรทัดหรือว่าตัวเลขที่ป้อนเข้ามานะครับเช่นเดียวกันเราก็จะเรียกตัวเลขตัวที่สอง ก็ลองมาแสดงดูสิแล้วก็มีการตรวจสอบใช่ไหมน้ำหนึ่งนั้นเท่ากับน้ำหนึ่งส่วนน้ำสองละ่ะเป็นเลขอะไรดีไหมเ,เราลองดูสิรันดู เขาบอกว่าให้ใส่ตัวเลข2ตัวเลขสองตัวเลขปับ๊บ1นึกับหมาเลข33เลขอะไรก็ได้โอเคเอาใหม่สิสมมุติว่าเราใส่เลข2244แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปอีกโอเคเราจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวหนังสือยึกยือพวกนี้เนี่ยมันเป็นเซตของบรรทัด นั้นเพื่อให้แน่ใจเราสามารถที่จะตัดเศษพวกนี้ไปได้โดยการใช้อะไรจำได้ไหมสแกนเนอร์ n e l i l i n e ถ้าใครจำไม่ได้ก็ให้กลับไปดูเรื่องสแกนเนอร์นะครับเอาละเราได้2ตัวเลขมาละทีนี้เราจะทำการเปรียบเทียบดีไหมเอออย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่าปัาป๊บเมื่อเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราควรจะประกาศตัวเลขเนี่ย ไว้ด้านบนนะเพื่อให้มันเป็นเห็นว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมีสัดส่วนดีนะค่าเริ่มต้นเท่าไหร่มีไหมเป็นศูนย์ก็ได้เราควรจะประกาศไว้ข้างบนแล้วก็เอามาใช้ข้างล่างอย่างนี้จะสวยกว่านะมันไม่ใช่เป็นกฎเกณฑ์อะไรนะครับแต่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะโดยปกติเราจะเขียนอย่างนี้นะเป็นธรรมเนียมก็ได้จะว่าเป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทํากันเราก็จะสร้างตัวตัวแปรในไว้ด้านบนถ้าอยากรู้ว่ามีการประกาศอะไรเราก็มาดูด้านบนด้านล่างก็เป็นการใช้นะครับอ่าเ,เราทดสอบแล้วเนาะเรียบร้อยเราจะมาเปรียบเทียบแล้วก็ใช้คําสั่ง if นั่นเอง เรามาลอกเรียงใช้คำสั่ง if ดูสิแล้วอยากรู้ว่าเลขตัวไหนใหญ่กว่าเลขอีกตัวไหนก็สามารถที่จะเปรียบเทียบแบบนี้ได้เลยใช่ไหมเรากำลังบอกว่าเอ๊ะเลขหนึ่งใช่น้ำหนึ่งมากกว่าน้ำสองหรือเปล่านะแต่ในในทางเมื่อเราเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยโอกาสบางที ตัวเลขหนึ่งอาจจะน้อยกว่าก็ได้น้อยกว่าสองก็ได้หรือบางทีอาจจะเท่ากันก็ได้นะมันเป็นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดังนั้นนี่เราก็ลองมาเปรียบเทียบดูนะเงื่อนไขที่สองก็คือว่าถ้ามันมากกว่าถ้ามันไม่มากกว่ามันอาจจะเท่ากันก็ได้ ในการเป็นการเปรียบเทียบตัวเลข2ตัวที่เท่ากันนะครับหรือมันอาจจะตัวเลขตัวที่1อาจจะน้อยกว่าก็ได้นะแล้วก็ยังมีกรณีต่างๆด้วยกรณีต่างๆด้วยซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะ แต่ในกรณีนี้เราเห็นว่าถ้าตัวเลขสองตัวมาเปรียบเทียบกันนั้นเนี่มันก็มี3กรณีเท่านั้นแหละอันที่1ก็คืออาจจะมากกว่าอันที่2ก็คืออาจจะเท่ากันอันที่3ก็คืออาจจะน้อยกว่านะนั้นในกรณีนี้การเขียนแบบนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนั้นเรามาดูการใช้คำสั่ง if จะเห็นว่านี่เป็นการเปรียบเทียบเกิด true หรือ false ไหมถ้าเกิด true ก็ทำงานอยู่ในตรงนี้เลยแต่ถ้าเกิด false มันจะมาเปรียบเทียบตรงนี้ถัดมาคือเปรียบเทียบ condition ที่2นะเพราะว่าภาษาอังกฤษบอกว่ายังไง if else else ก็คืออย่างอื่น ้า condition ที่1ไม่ถูกเขาก็บอกว่า else แล้วอย่างอื่นละ่ะมาเทียบ condition ที่2เงื่อนไขที่2ก็คือว่าเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันไม่เท่ากันมันก็เป็น false ก็ไปอย่างอื่นละ่ะ else ก็มาเปรียบเทียบ condition ที่3เห็นไหมครับน้อยกว่าไหมนะถ้ามันไม่ใช่2กรณีแรกมันต้องใช่กรณีที่3แล้วละ่ะเดี๋ยวเรามาเห็นกันถ้าไม่ใช่ทั้ง3กรณีอีก ต้องมาที่นี่แต่ที่จริงเนี่ยบรรทัดนี้มันยังไงมันก็ไม่เห็นนะ,ะยังไงก็ไม่เห็นอยู่ไม่มีวันที่จะเห็นอยู่แล้วนะครับ<ส>เดี๋ยวเราจะมาดูกันดังนั้นถ้าเ,เ,เรามาดูท่าหนหใหญ่กว่าสอง้วก็สามารถที่จะแสดงผลได้ แสดงผลได้ว่ายังไงนะเลขที่หนึ่ง is greater than uh, น้ำทนะูอาจจะบอกอย่างนี้ก็ไดนะ้หรืออาจจะแสดงเป็นคำว่าน้ำหนึ่งนั้นมากกว่าน้ำสอง จะเขียนแบบนี้ก็ได้ okay. อืมอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือตรงนี้เราอาจจะบอกว่า น้ำหนึ่งน้ำส are equal เท่ากัน <c oughs> แล้วก็เลขอะไรละ่ะอาจจะแสดงตัวเลขไปว่าสิ่งที่เท่ากันนั้นมีค่าว่าอะไร <c oughs> ก็ลองแสดงไปอันนี้ก็ได้ อาเวลาของเราก็ขยับมาแล้วเราเบรกเดี๋ยวเรามาต่อในอีกตอนนึง